เพื่อนๆครับ <laughs> ผมเสถียรทาบู Guru Manifest วันนี้มาคุยใน ในเป้าหมายเรื่องเศรษฐีวิถีพุทธนะ วันนี้มาคุยในหัวข้อเรื่อง รวยสุดๆด้วยพุทธคุณเก้าอ่าเพื่อนๆฟังแล้วอาจจะสะดุ้งสะเทือนกันไปบ้างไม่เป็นไรขวัญมาขวัญมา <laughs> พระพุทธคุณเก้าหรือบทพระพุทธคุณต่างๆมันเราพวกเราส่วนใหญ่เข้าใจว่ามันเป็น ความศักดิ์สิทธิ์เข้าใจถึงเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ความขลัง จริงๆในความหมาย ความศักดิ์สิทธิ์นี่หมายถึงความสำเร็จนะคือสำเร็จอะไรก็ได้อยู่ที่เป้าหมายที่เราเอาไปใช้ เห็นไหมในหนังในละครบางทีก็ออกมาเอาไปใช้ในเรื่องของคงกระพันชาตรีหนังเหนียว ยิงไม่เข้าแทงไม่ออกหรือยิงไม่ออกแทงไม่เข้า เยอะแยะอ่ามันก็เป็นตามนั้นเพราะมัน มัน มันเป็นเรื่องของการ ท่องมาเพื่อสร้าง พลังพลังที่ว่าคือพลังจิตพลังจิตพลังใจ พลังจิตพลังใจเนี่ยมัน เมื่อพูดเมื่อคิดเมื่อจินตนาการ และใช้มีตนนั้นมีพลังจิตมันสามารถอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะ อันนี้เราชาวพุทธ คุ้นเคย เห็นกันอยู่บ่อยๆโดยเฉพาะในหนังในละคร <laughs> ในชีวิตจริงก็ไม่เห็นหรอกแต่ว่าออกข่าวออกก็ก็มีนี่ใช่ไหม ก็เหมือนกันนั่นแหละ แล้วพระพุทธคุณเก้ามันคืออะไรอ่ะ จริงๆพระพุทธคุณเก้าเนี่ย มันคือถ้าแยกแยกออกมาทั้งทั้งบทใหญ่นะมันจะมี หัวข้ออยู่เก้าหัวข้อไงเขาถึงเรียกว่าพระพุทธคุณเก้าใช่ไหม อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ เห็นไหม ที่สำคัญคือมันเป็นคำประกาศตัวของพระพุทธองค์ว่าพระพุทธองค์เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองท่านเป็นผู้ที่ ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เป็นผู้ไปดีแล้วเป็นผู้รู้โลกทั้งโลกนี้โลกปัจจุบันโลกอนาคตโลกของโลกีโลกของโลกุตระคือโลกของพระอรหันต์ เป็นสารถีผู้ฝึกบุรุษที่ควรฝึกเป็นอะไรนะครูสอนสัตว์มนุษย์เทวดา เป็นผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบานเป็นผู้ที่จำแนกธรรมรู้ธรรมทุกอย่างได้นะ นี่คือคำประกาศตัวของพระพุทธองค์นะ เพราะยุคสมัยนั้นมีตอนที่ท่านกำลังตามหาเบญจวัคคีย์ มีท่านก็เดินไปเจอกับพราหมณ์ผู้เฒ่าท่านนึง พราหมณ์ผู้เฒ่าก็มาถามว่าท่านมามีสง่าราศีเหมือนกับผู้ทรงความรู้ ท่านเป็นจบมาจากสำนักไหนหนอครูบาอาจารย์ของท่านเป็นใคร พระพุทธเจ้าก็เลยใช้ประคำนี้ประกาศตนออกมาในอย่างที่ผมพูดไปตะเกีย ปรากฏว่าพราหมณ์ผู้เฒ่าไม่เก็ตไม่สบอารมณ์ <laughs> เดินหนีไปเลยเออพระพุทธองค์ก็เลยยังไม่ได้สานุศิษย์คนแรกนะเกิดขึ้นไงก็เลยต้องไปตามหาเบญจวัคคีย์โน่น แล้วมันเกี่ยวอะไรกับความมั่งคั่งร่ำรวยแบบเศรษฐีวิถีพุทธอ่ะ เกี่ยวสิไม่เกี่ยวได้ยังไงอ่ะพระพุทธองค์คำประกาศพระพุทธองค์มันคือคุณสมบัติมันมีคุณค่ามีความศักดิ์สิทธิ์ความขลังโอ้ยใหญ่โตมหาศาลอันดับหนึ่งในโลกไม่น้อยหน้าใครแล้วมันจะไปใช้ได้อย่างเดียวในเรื่องเกี่ยวกับ นิพพานหรือคำประกาศตนของพระพุทธองค์อย่างเดียวได้ไงมันก็ต้องใช้ได้หลายๆเรื่องอย่างที่พูดไปตะกี้ก็คือคงกระพันชาตรีของเหล่านักต่อสู้ต่างๆก็เอาไปใช้ได้ใช่ไหม แล้วจะเอาไปใช้เสกความมั่งคั่งร่ำรวยไม่ได้ได้ยังไงมันต้องเข้าได้มันอยู่ที่คนเข้าใจใช้สิเหมือนกับมีดคมๆของเราอิโต้ของเราเนี่ย พอเราอยากกินข้าวอยากกินมีเนื้ออยู่เราจะไปลาบลาบเนื้อมาทำกับข้าวมันก็ได้เข้าป่าหมามันเดินไม่สะดวกขวากหนามเยอะไปตัดเหี้ยวถาง ขวากหนามต้นไม้ให้มันเดินสะดวกสะดวกมันก็ได้ <laughs> เขาเรียกว่ามันอยู่ที่คนรู้วิธีใช้หรืออยู่ที่เป้าหมายหรือสถานการณ์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพุทธคุณเก้ามันก็ใช้ได้โดยเฉพาะ เอาวันนี้คุยเอาตัวนี้ก่อนคีย์สำคัญ <laughs> วิชาจารณะสัมปันโน วิชาจารณะวิชาคือวิชาแปดอันนี้เอาเอาตัวใหญ่ๆมาเลยวิชาแปด วิชาแปดมันจะมี วิปัสสนาญาณมโนมยิทธิอิทธิวิธีทิพโสต ทิพโสตจักสุ ทิพจักสุ อะไรอะบุพเพนิวาสา เจโตปริยานอาสวัคยานนะ หลักใหญ่คือสามข้อแรก วิปัสสนามโนมยิทธิอิทธิวิธีที่ เรานำมาใช้เหมือนกับ เอาไปใช้ในเรื่องคงกระพันชาตรีอะไรนะ แทงไม่เข้ายิงไม่ออกแหละ <laughs> อ่าเห็นไหมก็เห็นอยู่ก็เราไปใช้กันอยู่ ก็ผ่านไปก่อนเดี๋ยวมันจะยาว <laughs> เกินเวลาเอาไปที่จารณะจารณะนี่ ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเพราะ ถ้าไม่สายนักชอบอ่านธรรมจริงๆไม่รู้ จารณะหมายถึงจารณะสิบห้ามีอยู่สิบห้าข้อ สิบห้าข้อนะ มีสิบสอง สิบ สิบเอ็ดข้อแรกนี่ปูพื้นสร้างพื้นฐานให้มันแข็งแรง ข้อสี่ข้อสุดท้ายมาเฮ้ยอันนี้เรื่องใหญ่คีย์สำคัญในการ เสกความเป็นเศรษฐี คือฌานสมาธิเอาสิบเอ็ดข้อแรกเดี๋ยวจะ อยากจะรู้ไหมอยากรู้คุยพูดเร็วๆให้ฟังว่ามันมี ศีลสังวร อินทรีย์สังวรนะเขาเรียกสังวรในศีลสำรวมอินทรีย์โภชเนมตัญยุตตาชาคริยานุโยคะศรัทธา ไอ โภชเนมตัญยุตตาก็น่าจะรู้คือการบริโภค สำรวมในการบริโภคอาหารหรือว่าประมาณการในการกินชาคริยาก็คือตื่นรู้ ตื่นรู้ในเรื่องกิเลสเรื่องบาปบุญ ศรัทธาเนี่ยเรารู้มันคือความเชื่อหิริโอตปะความเกรงกลัวต่อบาปความละอายต่อบาป พหุสัจจะวิริยะสติและปัญญามามันจะหมดเวลาเร่งเร็วหน่อยแล้วก็เข้าสู่การทำฌานสมาธินะ ทั้งสิบเอ็ดข้อแรกมันเป็นพื้นฐานองค์ประกอบที่ สร้าง ฌานสมาธิหรือการทำสมาธิให้มันมีพลังงานเป็นพลังที่แข็งแรงสมาธิจิตที่สูง ถ้าไม่มีสิบเอ็ดข้อมาเป็นพื้นฐานพลังงานสมาธิมันไม่เกิดเออใช่ไหมไม่สำรวมในศีล ไม่สำรวมอินทรีย์มันก็ สอดสายไปเห็นแต่รูปสาวสวยๆรูปคนหล่อๆแล้วเข้ามาเป็นกามราคะอย่างเงี้ยมันไม่สามารถจะนั่งสมาธิได้มันก็จะวิ่งวุ่นอยู่ในสังคมโลกมันไม่เป็นหนึ่งได้เมื่อไม่เป็นหนึ่งมันสมาธิจิตก็ ไม่นิ่งไม่นิ่งก็ไม่มีพลังเมื่อไม่มีพลัง เป้าหมายของเราคือเป็นเศรษฐีวิถีพุทธเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเศรษฐีพันล้านผู้ยิ่งใหญ่ อย่างเงี้ย มันจะเข้าไปถึงได้ไงเพราะ เราอยู่ในโลกปัจจุบันมันไปไม่ได้ <laughs> มันไปไม่ได้เพราะเราไม่ได้เกิดเป็นลูกหลานเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีใหญ่ที่มีเงินมีทองรองรับเราเริ่มจากนับหนึ่งกันหรือว่านับศูนย์กัน การที่จะตีจากหนึ่งไปเป็นพันล้าน มองไม่เห็นทางเลยใช่ไหมมองไม่เห็นเพราะนั้นมันต้องใช้ทางพิเศษที่จะไป คือการเชื่อมต่อกับพลังมหาปัญญาบน อวกาศพูดง่ายๆอวกาศหรือว่าสวรรค์ชั้นดุสิตสวรรค์ชั้นดุสิตมีใครอยู่ มีพระมหาโพธิสัตว์เจ้าไงพระอริยเมตไตรอยู่นั้นพระมหาเมตไตรมีปัญญาอันมหาศาลเหมือนพระพุทธเจ้าก่อนพระสมณโคดมก่อนจะมาเป็นพระพุทธเจ้าก็บำเพ็ญบารมีมาทางนั้นใช่ไหมไม่ว่าจะเกิดเป็น ผู้เรืองปัญญาอย่างมโหสถเป็นนักทานผู้ยิ่งใหญ่อย่างพระเวสสันดรเป็นเศรษฐีใหญ่เป็นหมอใหญ่เป็น กษัตริย์เป็นนักรบเป็นอะไรอะนายกรัฐมนตรีประธานาธิบดีพระโพธิสัตว์ไปบำเพ็ญหรือไปเกิดมาเป็นมาหมดไม่รู้ไม่ได้เพราะไม่งั้นไม่ ไม่สามารถจะเป็นพระพุทธเจ้าได้ถ้ารู้ไม่หมดนานอันนี้เข้าใจตรงกันใช่ไหมเนี่ย เพราะฉะนั้นท่านมี มหาปัญญาอันยิ่งใหญ่ท่านผ่านมาหมดท่านรู้มาหมดและท่านรักเราท่านพร้อมที่จะ ให้เราขอให้เราคิดถึงท่านพูดกับท่านบอกท่าน ท่านพร้อมที่จะให้เราแล้วเราจะไปเข้าถึง พระมหาโพธิสัตว์เจ้า จิตวิญญาณของพระมหาโพธิสัตว์โพธิสัตว์เจ้าได้ยังไงเนี่ยมันก็ต้องเข้าสมาธิเข้าไปสู่คลื่นแห่งโลกวิญญาณโลกแห่งพรหมโลกแห่งพระพุทธเจ้า โดยการ เข้าสมาธิในอัลฟาคลื่นให้ได้มันก็อยู่ในปฐมฌานนาน ไอ้เรื่องฌานสูงกว่านั้นเราไม่ต้องพูดถึงเอาปฐมฌานนี้ซึ่งเป็นพื้นพื้นที่ มหาเศรษฐีพี่มหาเศรษฐียุคสมัยใหม่เขาใช้กันและใช้เป็นแค่พื้นพื้นนี้ก็เหลือเฟือสำหรับพวกเราอันนี้เป็นคีย์หลักนะ หมดเวลาแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะสวัสดีครับทุกๆคนครับ วันหลังมาคุยกันใหม่นะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์มาจะให้พูดเรื่องอะไร วันนี้ ลากันไปก่อนครับ